สิตีกราฟคืนแล้วเนี่ย จักสิเฮ็ดแนวใดจุ แก้ปัญหาก็บ่ได้ เราเป็นคนส่ง บ่แม่นพนักงานขนส่ง อืม เดี๋ยวจุ๋มจะให้ดูทีละเล่มนะคะ คงชัดเลยเนาะ เก็บเนาะเล่มนี้เนาะ อันนี้เล่มที่หนึ่ง เก็บซะก่อน อันนี้ลูกค้าอยากเห็น ตัวนี้จะเป็นเหล็กต้านสนิมนะคะ จะวางนั่นเอง ตกอยู่ โอ้ย เดี๋ยวหาอย่ามาอันนี้ก่อน ใส่สองข้างเลยเนาะ สิบ่เห็นทรงมีดดอก นี่ลูกค้าเบิ่งซะก่อนเด้อ หยุดซะก่อน ลมแรงขนาด อากาศเย็นลง เมื่อเช้า สิบเจ็ด องศา ที่นี่นะคะ จะเห็นเป็นรูปใบมีดอยู่บ่คะ เห็นทรงมีดอยู่บ่ เดี๋ยวจุ่มพันอันนี้ไม่ เอาตัวอื่นเล่มก่อน เล่มอื่นไปก่อน โชว์ก่อน อืม ลมแหละ เบิ่งไปก่อนนะคะ นี่มันต้องเอาอันผ้าลงอ่ะ ไม่ต้องดอกที่ขา นะคะแพ็กเก็บไว้ให้เบิ่งจะดีแค่นั้นละค่ะ ตัวนี้จะเป็นต้านสนิมนะคะ ตัวนี้ความยาวความกว้าง สี่ศูนย์สามศูนย์ค่ะตัวนี้ เจ็ดนิ้วนะคะกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเอ้ยหนึ่งจุดเจ็ดนะคะกว้างสุด เฮ้ยบ่แม่น หนึ่งจุดเก้ากว้างสุดหนึ่งจุดเก้านะคะสันจะเป็นประมาณนี้ สันสี่มิลนะคะ สี่ศูนย์สามสี่ สี่ศูนย์ สี่สาม ต้านสนิมนะคะ อันนี้จุให้ดูลาย ลายไม้นะคะจริงๆแล้วเล่มนี้อ่ะมันจะแปดนิ้วนะคะแต่จุไปตัดใบมีดออกให้มันเหลือเจ็ดนิ้วนะคะ แต่ฝักจุก็ให้คงคงเดิมนะคะเพราะว่าลายไม้มัน เสียดายไม้นะคะ จุเอาให้ทางฮินดูนะคะ เขียนลงพิธีให้เล่มนี้นะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ แป๊บหนึ่งนอนมาแป๊บ เล่มนี้คนคือบอกนี่มากกว่า แต่เล่มนี้จะไม่ได้ขายนะคะ <laughs> เอาโชว์ซื่อๆนะคะ <laughs> ขายขาย เล่มนี้ขายอยู่ เล่มนี้แปดเก้าศูนย์นะคะแปดร้อยเก้าสิบ ด้ามไม้พยุง สอบถามได้ค่ะ ก็จุ๋มลองทดสอบเบิ่งว่าถ้าจุ๋มเอาหมุนแบบนี้มันจะ ลูกค้าสี เบิ่ง รายละเอียดดีกว่าไหม หรือว่าแบบไหนดี ลองทดสอบดูเฉยๆนะคะ แต่ถ้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะเล่มนี้จุ๋มไม่ได้ขายนะ <laughs> เอามาโชว์เบิ่ง มีขายเล่มนี้นะคะ แล้วก็เล่มแรก เล่มนี้เล่มโชว์ จะคิดในใจเอามาโชว์ให้ยัง เล่มโชว์นะคะ บอจูเอาไปทำพิธีแล้ว ตัวนี้จะเป็นเหล็กใบผ่านไถ นะคะ ใบผ่านไถ ไปทำพิธีแล้ว กับพระครู ที่โคราชนะคะทำพิธีหกเดือน นะคะ ชุดพยุงนะคะ ใบพานไถ นี่จะเป็นเหลี่ยมหกเหลี่ยม แปดเหลี่ยมนะพี่ บ่เคยว่าถือเลยค่ะผิดอยู่หั่นแหละ แป๊บ ทิ้งแป๊บ นอนแล้วดิ ยังมีทำพิธีแล้วนะ เล่มนี้ขาย ให้โชว์มันซื้อลูกค้า เล่มนี้ขายนะคะหนึ่งห้าเก้าศูนย์ นะคะเล่มนี้ลดให้แล้วนะคะ ลดให้ลูกค้า เห็นอะไรไหม ชัดเจนเลย นะคะ เพราะบางทีบางทีจุ่มถ่ายมันภาพมันเห็นชัดนะลูกค้า ถ้าแบบนี้มันเห็นลายไม้เลยลายไม้สวย ชุดนี้จะเป็นชุดไม้พยุงนะคะ นะคะชุดไม้พยุงนะคะ ราคาหนึ่งห้าเก้าศูนย์นะคะด้ามจะฉลุลายรังผึ้งนะคะ ใบมีดจะอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะคะกว้าง กว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะสันหนาจะอยู่ที่ห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะ สี่นิ้วนะคะ ด้ามสี่ใบมีดสี่ พร้อมฝักพยุงนะคะหนึ่งห้าเก้าศูนย์ แต่เล่มนี้ก็จะเป็นบูรี่นะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ้งข้างนั้น ให้ดูทีละช็อตก่อนเนาะ แสงมันได้กว่าเนาะถ้าถ้าถ้าดูแบบนี้เนาะลูกค้าเนาะ จุ่มจะสิได้ ทำเป็นไลฟ์สดแบบแนวๆนี้ให้เบิ่งเนาะ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจุ๋มมีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แตกแตก ไม่อยากตกเลยโอ้ยเขียแตก